หลวงพ่อดีใจหลาย ที่พวกเจ้าได้เกิดมาร่วมชาติกันอีกเทื่อหนึ่ง
หลวงพ่อช่วยเล่าให้พวกเราสองคนฟังได้ไหมครับว่าพวกเราเกี่ยวข้องอะไรกับเมืองเอกชทีตา แล้วก็ตำนานผาแดงนางไอ่
เจ้าก็น่าสิฮู้อยู่แก่ใจ เพียงแต่เจ้าบ่เชื่อ เพราะเจ้ายังบ่ได้ประจักษ์ ในสายตาของตัวเอง มันบ่แม่นเรื่องแปลกดอก ที่อยู่ๆสิมีคนมาทักเจ้าว่าเจ้าชายผาแดง เจ้าก็คงคิดว่ามันเป็นเรื่องเหลวไหลแม่นบ่ล่ะ
ถ้าหลวงพ่ออยากรู้เรื่องอดีตชาติ หลวงพ่อช่วยเล่าความจริงทั้งหมดอย่างละเอียดให้พวกเราฟังได้ไหมครับ พวกเราจะได้คลายสงสัย
แล้วพวกโยมสงสัยอหย่างล่ะ
คือ พวกเราอยากรู้ว่า เหตุการณ์ต่างๆที่นำพาให้เรามาอยู่ที่นี่ เพื่อ ให้เราทำอะไรเหรอคะ
กรรมได้กำหนดไว้แล้ว ถึงเวลาที่เจ้าทั้งสองต้องไปแก้ไขเรื่องราวในอดีต เพื่อซอยเหลือทุกคนที่เกี่ยวข้อง ให้พ้นจากบ่วงกรรม หนังสือใบลานเล่มนี้ หลวงพ่อได้มาจาก หีบของเก่าในโบสถ์ เล่าถึงตำนาน ผาแดงนางไอ และความหักที่บ่สมหวังของพญาพังคี จึงนำมาสู่โศกนาฏกรรม ของความหัก ของเจ้า เจ้าหญิงไอคำ
เจ้าหญิงไอคำเหรอคะ
ถึงเจ้าสิเกิดมาในศาสตร์ใหม่ ชื่อไอลดา แต่เจ้ายังติดสัญญาในอดีต การเวียนว่ายตายเกิด เหตุให้เจ้าลืมความเก่าความหลัง หนังสือใบลานเล่มนี้ สิเฮ็ดให้เจ้าหูเรื่องราวในอดีตทั้งเบิด ถ้าเจ้าประจักษ์กับสายตาแล้ว เจ้าก็สิฮู้ว่าควรเฮ็ดจั่งใด
ไอ้คำ มาแล้วบ่ลูก
เจ้าค่ะ ยาพอ ไออยากคล้องคู่กับคนที่ไอฮักเท่านั้น
แล้วชายผู้นั้นแม่นไผล่ะน้องหล้า ตั้งแต่เฮาอยู่นำกันมานี่ เอื้อยคือบ่เคยเห็นน้องหล้าคุยกับผู้ชายทางใดเลย เห็นบ่ น้องหล้าเองก็ยังบ่ฮู้เลยว่าผู้ชายในฝันของน้องหล้าน่ะแม่นไผ
บ่ต้องย้านดอก เฮาบ่แม่นข้าศึกทางใดดอก ฟ้าวกลับเมืองเฮาเถอะ เดี๋ยวจะใส่ อย่าลืมเอาหัวใจเมียบ้านนำเด้อ
ที่เป็นตำหนักของข่อยผู้ชายเข้ามาบ่ได้ออกไป
คอยมีนามมาพังคี
เขาบ่เคยพ้อกันมาก่อนเจ้าฝันฟื้นไปแล้ว
ครับครับครับ เขาเคยพอกันมาแล้ว แล้วเขาก็พอกันมาหลายเทื่อ
ถ้าแม่นผู้ใดจูดบั้งไฟขึ้นสูงกว่าหมู่ สิได้กรรมสิทธิ์ในโตของเจ้าหญิงไอ้คำไปได้ทันที บั้งไฟของเจ้าชายผาแดงระเบิดกลางอากาศ บั้งไฟของเจ้าฟ้าแดดคือผู้ชนะ
อ้ายสิสู้ด้วยหัวใจของอ้าย ให้เฮาได้คู่ครองกัน
น้องก็สิขอเฮ็ดตามหัวใจเจ้าของคือกัน
มันต้องเป็นกระหอกผีกระคัก กระหอกตัวนี้ มันเป็นกาลี่บ้านกาลี่เมือง อย่าปล่อยมันไว้ขะน้อยถ้าบ่จังสั้นเมืองเอกชะซีตาสิล่มสลาย
ขันไอ้บ่อยากได้กระหอกดอนตัวนี้มันก็คือสิบ่ถูกยิงตาย
ไอ้ชายผาแดงข่อยฝากน้องหล้านำเด้อ
ไป
ไป ไปไอ้คำ
จงตายตามพ่อแม่พี่น้องและชาวเมืองของเจ้าไปซะ